ท่านผู้ชมครับมีสาวชาวลาวคนหนึ่งนะครับมาทำงานที่บ้านหลังหนึ่งบ้านใหญ่บ้านหรูเลยท่านผู้ชมน้องแชร์ด้วยนะ ไปทำงานเป็นแม่บ้านดูแลคนแก่ปรากฏว่าถูกกักขังหน่วงเหนี่ยวโดยคุณหมอท่านหนึ่งแล้วลวนลามเธอด้วยเธอทำยังไงดีครับจะออกไปด้านนอกก็ออกไปไม่ได้จะขอความช่วยเหลือจากตำรวจก็ทำไม่ได้สุดท้ายแล้วครับประสานไปที่พี่ชายที่สปปลาวนะครับให้ประสานตำรวจมามาช่วยเหลือน้องนะครับก่อนที่จะถูกข่มขืนตำรวจไทยมาท่านผู้ชมครับและเมื่อสาวชาวลาวคนนี้ผู้เสียหายครับเห็นตำรวจมาที่รั้วประตูบ้านเธอวิ่งไปหาเลยนะครับแล้วร้องไห้ออกมาเลยเพราะเธอปลอดภัยแล้วคุณผู้ชมดูคลิปนี้ครับ
ลวนลามหนู
ใคร ใครลวนลามเรา
ค่ะแล้ววันก่อนเขาก็โทรมาขอโทษแต่ว่าหนูอยู่ต่อไม่ได้
อืม
หนูทนอยู่บ้านเขาไม่ได้เพราะว่าหนูเจอเขาแล้ว สภาพจิตใจหนูมันแย่แล้วก็อยู่กับเขาไม่ได้
เขาทำอะไรเราครับ
เขามากอดจูบมาจูบมาหอมหนู
อืม
เวลาที่หนูพาคุณย่าเขาไปอาบน้ำเขาเขามาช่วยโอกาสนะ
เขาชื่ออะไรอ่ะ
เขาชื่อหมอ
ชื่อหมอ
เป็นหมอเป็นเป็นนายแพทย์
เป็นหมอ เป็นนายแพทย์ด้วย
ค่ะ
เป็นนายแพทย์ที่ไหนอ่ะ
นายแพทย์สาธารณสุขที่จังหวัด
เนี่ยเธอร้องไห้เกาะประตูรั้วนะครับผู้เสียหายคือคุณแพรวาอายุสิบสี่ปีเป็นคนสปปลาวนะครับแล้วก็ระบายความอัดอั้นตันใจให้ตำรวจสภ.เมืองอุดรธานีแล้วก็รวมไปถึงผู้สื่อข่าวด้วยนะครับ เพราะเธอบอกว่าถูกเจ้าของบ้านเนี่ยเป็นคุณหมอสาธารณสุขที่จังหวัดแห่งหนึ่งในภาคอีสานลวนลามเธอฉวยโอกาสหืน กักขังข่มขู่จนกระทั่งเธอบอกเธอทนไม่ไหวแล้วครับก็เลยไม่รู้จะทำยังไงดีก็ร้องขอให้พี่ชายที่อยู่ที่แขวงจำปาสักประเทศสปปลาวช่วยประสานตำรวจช่วยน้องด้วยนะครับถ้าอยู่แบบนี้ต่อไป นรกชัดๆและช่วยนำตัวเธอนะออกจากบ้านหลังนี้ที่ตำบลหมากแข้งอุดรธานีตำรวจก็ไปตามคลิปที่คุณผู้ชมเห็นนะครับเป็นบ้านหรูครับกำแพงสูงเนี่ยสองเมตรเศษตอนแรกเจ้าหน้าที่กดกริ่งก่อนกดออดก่อนครับให้เจ้าบ้านออกมาพูดคุยนะครับแต่ว่าเจ้าของบ้านไม่ยอมเปิดประตู นี่ครับตอนที่ยืนคุยกันอยู่ที่รั้วประตูหน้าบ้านนะครับ ไม่ยอมเปิดประตูส่วนแพรวาเองก็วิ่งมาเกาะประตูแล้วร้องไห้ก็บอกว่าตำรวจช่วยด้วยช่วยด้วยอยากจะออกไปจากบ้านหลังนี้เพราะฉะนั้นนะครับเขาก็เลยตัดสินใจครับในเมื่อเจ้าของบ้านไม่เปิดประตูก็เลยไปด้านข้างคุณผู้ชมเห็นกำแพงไหมฮะ แพรวาต้องปีน กำแพงสูงนะครับสองเมตรเศษแบบนี้แล้วก็มีเหล็กแหลมๆอยู่ด้านบนด้วยเจ้าหน้าที่ก็บอกเอ้าระวังนะค่อยๆปีนข้ามมา เอาข้ามมา นี่เห็นไหมครับต้องปีนข้ามออกมาจากกำแพง แล้วเธอก็สามารถทำสำเร็จนะครับ ตำรวจเองนะครับก็รับตัวผู้เสียหายก็คือแพรวา นะครับไปที่โรงพักก่อนนะครับให้เธอสงบสติอารมณ์นิดนึงปลอบใจเธอสักนิดนึงนี่ลงมาได้แล้วเห็นไหมครับปลอดภัยแล้วค่อยสอบสวนกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นแพรวาบอกว่ามาที่บ้านหลังนี้ครับมาทำงานเป็นแม่บ้านนะดูแลคนแก่ซึ่งเป็นแม่ของเจ้าของบ้านนี่แหละนะทำงานได้ประมาณสักครึ่งปีได้เจ้าของบ้านเป็นคุณหมอ กลับเป็นว่าไม่เธอออกจากบ้านไปไหนเลยลวนลามตลอดตั้งแต่เดือนแรกจับแข้งจับขาลูบไล้เธอโอบกอดเธอพยายามจะขอมีอะไรด้วยแต่เธอไม่ยอมจนกระทั่งเธอกลัว
แล้วทีนี้หนูทนไม่ได้
หาทางออกจากบ้านนะครับหลังนี้โดนข่มขู่มาโดยตลอดพี่ชายประสานตำรวจช่วยเหลือเอาไว้ได้นะครับแต่เรื่องนี้เดี๋ยวต้องมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงในเชิงลึกกันต่อไปครับ
ค่ะ